สวัสดีครับ ผมตัวแทนเครือข่ายประชาชนรักถิ่น ชาวตำบลตาวัง อำเภอบัวเชษฐ์ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอบัวเชษฐ์ มีพื้นที่ติดกับชายแดนเขมร กัมพูชา ซึ่งปัจจุบันมีปัญหาทางด้านการเมือง ผมไม่ขอกล่าวถึง ตำบลบัวเชษฐ์ มีหลายตำบล และมีตำบลตาวัง เป็นตำบลเดียว ที่ถนนหนทาง เป็นลูกรังทั้งตำบล ท่านคงไม่เชื่อ ในยุครัฐบาลกู้เงินมานับล้านล้านบาท คนที่ติดตามข่าวคงทราบ ผมเด็กชาวนา คนบ้านนอก ลูกชาวนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดการน้อยเนื้อต่ำใจ ภาพที่ท่านเห็นมานี้ สะท้อนถึงความอยุติธรรม ความเท่าเทียมในนิยามของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นี่คือผลงานของคุณเนวินชิดชอบ แกนนำภูมิใจไทยที่ต้องการคะแนนเสียงจากคนอีสาน นี่คือผลงานนายธงชัยมุ่งเจริญพร นายกอบจ.จังหวัดสุรินทร์ นี่คือผลงานสจ.หนุ่ม สจ.อำเภอบัวเชษฐ์ เป็นไปได้ไหมครับ ตำบลตะวัง ทั้งตำบลสิบหมู่บ้าน ไม่มีทางลาดยาง แม้แต่กิโลเดียว โอ้ น่าเหลือเชื่อ เป็นไปแล้วครับ ร้องเรียนไปที่ตู้ปนหนึ่ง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  ผ่านเว็บไซต์ ร้องเรียนไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ร้องเรียนไปที่นายชวรัตน์ชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เขาอ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องครับ เขาจบ เขาจบต่างประเทศ ออกฟอร์ด ร้องเรียนไปที่ประชาธิปัตย์ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีหนังสือตอบกลับมาเป็นภาษาไทย ตอนนี้แฟกซ์ไปที่นิติกรอบจ.แล้วครับ กรุณาอ่านภาษาไทยให้รู้เรื่องด้วย แล้วทำ นำความเท่าเทียมให้ประชาชน ดังรัฐธรรมนูญที่ เลิศประเสริฐศรี เขียนด้วยใครครับ คุณสนธิลิ้มทองกุลเหรอ ไม่ใช่ คนนี้สนับสนุน สนธิบุญยรัตกลิน ยึดอำนาจมา ตอนนี้ทำให้ ตำบลตะวัง เป็นไงฮะ อยู่กับธรรมชาติ แค่นี้โอเคไหมครับ ธรรมชาติพออย่างเพียงพอยังครับกับประเทศไทย คุณอย่าลืมประชาชน ท่านผู้ว่า ท่านรองผู้ว่า ท่านนายอำเภอ และข้าราชการในจังหวัดสุรินทร์ อย่าบอกให้ชาวบ้านรักสามัคคี อย่าบอกว่าเขาไม่มีความรู้ หยุดพฤติกรรมของพวกคุณ พัฒนา ใส่อะไรลงไปที่มันมีประโยชน์กับชาวบ้าน ไม่ใช่พวกคุณขอจากชาวบ้าน พวกคุณกินเงินเดือนของใครอะครับ ฟังผม คิดสักนิด จิตวิญญาณของข้าราชการน่ะ ต้องมีบ้าง ข้าราชการต้องรับใช้ประชาชน ไม่ใช่ข้าราชการข่มเหง ดูถูก เหยียดหยาม รังแกประชาชน ผมฝากไว้นะครับ